สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ปัจจุบันความสวยสามารถสร้างกันได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการศัลยกรรม หรือการใช้วิธีการแต่งหน้าเข้าช่วย ก็สามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ให้ดูดีขึ้น จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ความสวยนั้นสามารถดึงดูดให้คุณหนุ่มๆ เดินเข้ามาหาได้ไม่ยาก แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่น นอกเหนือจากความสวยแล้ว คุณต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่นร่วมด้วย ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 สิ่งที่ทำให้ผู้ชายหลงรักนอกจากความสวยนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน เป็นการรวบรวมข้อมูลดีๆ มาบอกกัน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 เป็นคนดี สิ่งที่ทุกคนต้องพึงมีก็คือการเป็นคนดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำผิดพลาดไม่ได้เลยเด็ดขาด หรือต้องถือศีลอย่างเคร่งครัดเข้าวัดทุกวันขนาดนั้นครับ เพียงแต่เราคิดดี พูดดี ทำดี ก็เพียงพอแล้ว ไม่ทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อนในสิ่งที่เราทำหรือพูดออกไป ไม่จำเป็นจะต้องไปออกสื่อประกาศให้คนอื่นรู้ว่าเราทำดีอะไร แค่ใช้ชีวิตของเราเป็นแบบปกติก็แค่นั้นเองครับ ข้อที่ 2 สดใสร่าเริงอยู่เสมอ ไม่มีใครอยากอยู่กับผู้หญิงที่หน้าขรึมทำตัวซีเรียสกับชีวิตตลอดเวลาหรอกครับ การที่ใครสักคนอยากอยู่กับเรานั้นก็ต้องอยู่ด้วยแล้วสบายใจ เห็นแล้วมีความสุขชอบในความสดใสร่าเริงของเรา เฮฮาในบางโอกาสสามารถผ่อนคลายความตึงเครียดในชีวิตของเขาได้ และยังเป็นผลดีกับเราอีกด้วย เพราะหากเรามีความสดใสร่าเริงอยู่เสมอ จะทำให้เราดูสวยน่ารักอีกอย่างก็ไม่แก่ก่อนวัยกันด้วยนะครับ ข้อที่ 3 ดูแลตัวเอง ความสวยภายนอกไม่ว่าจะเกิดจากการศัลยกรรม การแต่งหน้า มันก็เป็นแค่ด้านนอก แต่การดูแลตัวเองนั้น หมายถึงคุณต้องดูแลตัวเองจากข้างใน ใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเอง ตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า ให้เขาได้เห็นว่าคุณดูแลทุกเรื่อง ตั้งแต่การทานอาหาร การพักผ่อนที่เพียงพอ การออกกำลังกาย การเข้าวัดทำสมาธิ ทำจิตใจให้สดใส เบิกบานอยู่เสมอเพราะการดูแลตัวเองจะทำให้เขาคิดว่าการที่คุณรักตัวเองและใส่ใจตัวเอง คุณก็สามารถที่จะดูแลคนที่คุณรักได้ไม่ต่างกันเลยครับ ข้อที่ 4 รักครอบครัว สิ่งสำคัญอีกหนึ่งสิ่ง คือการที่คุณเป็นคนรักครอบครัว ดูแลเอาใจใส่พี่น้อง พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย เพราะการที่ผู้ชายสักคนจะเข้ามาใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกับคุณ ต้องดูจากที่คุณดูแลครอบครัวของคุณดีพอแล้วหรือยัง หากคุณยังไม่เคยใส่ใจ ดูแลพ่อแม่ของคุณเลย เขาก็คงจะคิดแล้วว่า คงจะดูแลครอบครัวใหม่ ที่จะสร้างด้วยกันไม่ได้อยู่ดี อีกอย่างการที่คนรักมีความกตัญญูกับพ่อแม่จะยิ่งส่งผลดีกับชีวิตทุกอย่าง ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องชีวิตคู่เท่านั้นหรอกครับ ข้อที่ 5 ขยันมานะอดทน ไม่ว่าจะเกิดมาในครอบครัวที่รวยแค่ไหน หรือจะแค่พอมีพอกิน ความขยันมานะอดทน จะพิสูจน์ให้เขาได้เห็นว่าคุณจะสามารถช่วยกันสร้างครอบครัวของคุณ ให้แข็งแกร่งและดีพร้อมได้ เพราะเงินทองต่อให้คุณมีมากมายแค่ไหน แต่หากคุณใช้ทุกวันโดยที่ไม่หากลับคืนมา มันคงต้องหมดเข้าสักวัน เพราะฉะนั้นคุณควรเป็นคนที่ขยันกับทุกเรื่อง โดยเฉพาะอาชีพการงานมีความมานะอดทนกับอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามา ให้เขาได้เห็นว่าคุณไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยไปวันๆเหมือนคนอื่นกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 สิ่งที่ทำให้ผู้ชายหลงรักนอกจากความสวยจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากคุณสาวๆทราบดีแล้ว ลองทำตามกันดูครับ รับรองว่าสิ่งดีๆ จะเข้ามาในชีวิตคุณ และอยู่ต่อไปได้อย่างเข้มแข็งและยาวนานครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ